ด่วนด่วนมาแล้วเลขดังท้าวเวสสุวรรณพี่นวลพารวยซองแดงฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เราจากเข้ามาพอกับแอดมินในวันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์เนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของ เลขดังท้าวเวสสุวรรณพี่นวลพารวยซองแดงก็ตกท้ายด้วยแนวทางเลขปลดหนี้จ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขดังท้าวเวสสุวรรณกันก่อนเลยจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสามตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งสี่หนึ่ง สองตัวกับหนึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ แนวทางเลขดังท้าวเวสสุวรรณเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะชุดสามตัวจับคู่แล้วก็ได้ตัวเลขที่แปดสองหก เจ็ดแปด แปดสอง สามหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง หกหก สองสองและห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวแปดสองหกกับสามศูนย์หนึ่งชุดสองตัวบนล่างก็ได้แก่เจ็ดแปด แปดสอง สามหนึ่ง หกหก สองสองและห้าสี่จ้ะเลขดังท้าวเวสสุวรรณแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery ได้อพี่น้องเด้อจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหนึ่งสี่หนึ่งจ้าสองตัวกับหนึ่งหนึ่งจ้ะสองตัวบนเนาะจ้ะ สามตัวบนสี่หนึ่งหนึ่งสองตัวบนก่อนหนึ่งหนึ่งจ้างวดที่ผ่านมาตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของพี่นวลพารวยกันต่อจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ งวดนี้ พี่นวลพารวยเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักแปดเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวก็มีแปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดเก้าเนาะจ้ะชุดสามตัวให้ไปที่สองแปดสี่กับศูนย์สองหก เด่นแปดเด้อจ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็มักกระจัดไปเด้อจ้าหลักแปด แปดสอง แปดห้าและแปดเก ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของซองแดงกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็สั่งให้วิ่งที่หลักห้าโตเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งหาโตเดียวจ้ะ เด็กซองแดงสามโตเพิ่นให้สามห้าเจ็ดและสามห้าเก้าจ้าสามห้าเจ็ดและสามห้าเก้า ต่อด้วยชุดสองโตเพิ่นให้ไปที่ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสามและเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขซองแดงจ้ะวิ่งหาโตเดียวแขนแขนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเลขปลดหนี้งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามตัวบนเพิ่นให้สี่สามหนึ่งและสี่สามสามจ้ะสี่สามหนึ่งและสี่สามสาม ต่อด้วย สองตัวล่างเนาะจ้ะให้ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดสองจ้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดสองจ้ะแนวทางเลขปลดหนี้แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของเลขดังท้าวเวสสุวรรณพี่นวลพารวยซองแดงแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า